2567 นะคะ พ่อกินข้าวเช้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ อะไรอ่ะ เมื่อวานพ่อกินยาขับปัสสาวะ กินแล้วเหรอ เออเก่งจัง อุ๊ยคุณลำพูบางวัด
หืม
มีคนทักมา คุณลำพูบางวัด สวัสดีค่ะ คุณลำพูบางวัดค่ะ บอกว่าสวัสดีครับพี่ <laughs> พ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ <laughs> กำลังเช็ดปากเช็ดน้ำมูก
อืม
<laughs> ขอบคุณนะคะ ที่ทักมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณพ่อ เป็นไงบ้างครับ อ๋อ พ่อเพิ่งออกมาจากห้อง ICU เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ พ่อไปเข้าห้อง ICU ตั้งแต่ 30 กรกฎาคม 2567 เนี่ยค่ะ แล้วก็เพิ่งออกวันที่ 5 แล้วก็ วันที่ 13 ก็ไปพบหมออีกรอบนึง หมอก็บอกอาการดีขึ้นมากแล้วดีทุกอย่างเลย ก็ <laughs> ตอนนี้ทานข้าวเช้านะคะ เอาคัน พ่อจ๋าเอ้ยชูสองนิ้วให้ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพ่อก็ทานกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ
หืม
เดี๋ยวจัดยาให้พ่อก่อน พ่อจ๋ากินกล้วยกับยาไหม
หืม
กินกล้วยกับยาปะ กินกล้วยนะจะบีบกล้วยปะ
หืม
หรือว่าจะกินเลย
ไม่ลำบาก
ไม่ต้องหยบไป เอ้ยเอาน้ำไหลจก
มันจะแม่ หืม
หลายเม็ด
หืม
มันกินน้ำย้อยน้ำย้อย
หืม มันจะแม่
6-7 เม็ดอะ
หืม
6-7 เม็ดอะ <laughs>
เห็นไหมล่ะ หืม
คุณลำพูบอกสู้ๆครับ คุณลำพูบอกสู้ๆครับ <laughs> ชูสองนิ้วเลยสู้ๆสู้ๆครับ พ่อจ๋า
เห็นไหมล่ะ
ชูสองนิ้วนี่อ่ะสองนิ้ว พ่อจ๋า สองนิ้วสองนิ้ววะ เก่งเก่งเก่ง สู้ๆครับ เดี๋ยวจัดยาให้พ่อนะคะ
อืม
เอาทิชชู่เปียกเช็ดปากค่ะ ทิชชู่เปียกเช็ดปาก เดี๋ยวจัดยาให้ ทิชชู่เปียกเช็ดปากเช็ดปากเช็ดมือ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อย ดูพี่ผม ก็เข้าออกโรงพยาบาล พ่อจ๋า <laughs> พ่อจ๋า คุณลำพูบอกคุณลำพู บางวัดบอกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยดูพี่ พี่ผมก็เข้าออกโรงพยาบาล <laughs> อ๋อขอให้หายเร็วๆนะคะ ขอให้พี่ของคุณลำพูหายเร็วๆนะคะ อุ๊ยอุ๊ยกระเด้ง เดี๋ยวกินข้าว เอ้ยกินยา ยาหลังอาหาร เอ้าถามอีก คุณลำพูบางวัดบอกว่าพี่ชื่ออะไรครับอ๋อ พี่ชื่อหม่อนนะคะคุณตาชื่อตาป้อนะคะ
เดี๋ยวแม่จะไป ยายใหม่เข้าไปมาแล้ว
ไปไหน
ไปถ่ายรูป เนี่ย เดี๋ยวแม่ไปคนเดียว
เอ้า
ตรงเนี้ย
อ๋อจ้ะจ้ะ
เขาให้เอาบัตรสำนักครัวเอ้ย
เอาอะไรไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาอะไรไป
เอาบัตรประชาชน
บัตรประชาชนอยู่ไหน
หาดูก่อน
โอเค
ยายใหม่เข้าไปมาแล้ว
จ้า